เป็นยังไง
ไม่บอก
แหน จุดจุดนั่นนะ อ้าว เฮ้ย ทำไปได้พูด โอ้ยหน้ามืด ต้องเป็นเพราะ ข้าหิว จนตาลายแล้วแน่ๆเพราะอาจารย์คนเดียวดูพูดสิทำเป็นตีฝีปากอยู่ได้อะ ทำข้าหิวโอ้ยท้องร้องจะตายอยู่แล้วอ่ะ เออ เออ เอางี้ดีกว่าข้าจะไปหาอะไรกินก่อนละ
ได้ซื้อ
อ๋อ
ท่านควรจะหิวแล้วใช่ไหมคะข้าเตรียมอาหารเจไว้ให้ท่านลองชิมดูออกไปได้แล้ว
ค่ะ
ขอบคุณแม่นางท่านนี้ อาตมาไม่หิว อาตมายังต้องทำวัดต่อแม่นางเชิญเจ้าเธอ
ทำไมต้องรีบร้อนไล่แขกด้วยล่ะ อีกอย่างนะที่นี่ก็เป็นบ้านข้าข้าอยากอยู่ก็อยู่อยากไปก็ไปเองจริงไหมคะ หรือว่าไต้ซือยังโกรธแม่ข้าอยู่ เอ่อ ถ้าอย่างนั้น ข้าจะเต้นรำให้ดูเป็นการขอขมานะคะ ไต้ซือ ข้าเต้นรำสวยหรือเปล่า ท่านไม่มองท่านเลยเพราะกลัวว่าถ้ามองแล้วท่านจะเกิดทุศีล เป็นพระอีกไม่ได้ใช่ไหมคะ ถ้าข้าพูดผิดไป ท่านก็เงยหน้ามอง มองข้าให้ชัด มองให้ดีสิ ไต้ซือ ท่านว่าข้าสวยหรือเปล่า
สวยหรือไม่สวยอาตมาไม่อาจบอกได้
นักบวชไม่พูดโกหก ดังนั้น ท่านจะไม่กล้าพูดความจริงละสิ
ในสายตาของอาตมา ไม่ต่างอะไรกับกองกระดูก กองกระดูกหนึ่งกองน่ะสวยหรือไม่ล่ะ
สุดท้ายแล้วท่าน ก็ไม่ได้ตอบคำถามค่ะ
สิ่งที่เห็นด้วยตา มิได้จริงแท้ อาตมาไม่มีอะไรจะตอบ
ไม่ใช่จริงแท้ ได้ซือ แต่ว่าตัวของข้า ก็ยังมีเลือดมีเนื้อ อยู่ตรงหน้าท่าน มองเห็นได้ สัมผัสก็ได้ แล้วอย่างนี้ จะไม่ใช่ของจริงได้ยังไง
อามิตาพุทธสเพสตาส
พอเถอะ ที่จะสวดมนต์อีก เป็นพระดีไม่หวั่นไหวเลยจำได้ว่าท่องถึงตรงไหนยังท่องต่อได้ด้วย
อืมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตกใจหมด
เฮ้ยเจ้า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 เป็นใครเนี่ยฮะทำไมถึงมาอยู่บนเตียงของข้าได้อมิตรพุทธอมิตรพุทธ
อืมก็ต้องเป็นไม้ตั้งแต่ยังสาว
อุ้ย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 
ก็เลยกลายเป็นโรคนอนไม่หลับมาอยากให้ท่านรักษาโรคให้หน่อยได้มะอืม
ข้าเป็นแค่พระนะ ข้าไม่ใช่หมอ รักษาไม่เป็นหรอกอมิตรพุทธอมิตรพุทธโอ้ยไง
อืม เอ้ย ท่านทำได้อยู่แล้วนะ
เฮ้ยเกือบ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 ลืมชายหญิงไม่ควรใกล้ชิดได้โปรดสำรวมด้วยอมิตรพุทธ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 อมิตร
ท่านเป็นนักบวชไม่ใช่เหรอ ทำไมไม่มีความเมตตาเลยล่ะ
เออคือข้าต้องติดตามอาจารย์ไปชมพูทวีป
อืม
แม่นางได้โปรดอย่าตื้อข้าเลยนะโอ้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 
อืม ดี อืมชมพูทวีปดีตรงไหน
โอ้
จะต้องไปให้ได้งั้นเหรอ
โอ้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 คือคือคือข้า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 ไม่รู้ว่าดียังไงอาจารย์ต้องไปเชิญคัมภีร์ข้าเป็นลูกศิษย์ท่านก็ต้องไปกับท่านนะเออโอ้ยโอ้ยอย่าอย่าอย่า
ฮะ ท่าทางเจ้าจะเคารพอาจารย์มากเลยนะ ถ้าอาจารย์เกิดตายไปกลางทางแล้วจะทำยังไง
มีศิษย์พี่ใหญ่อยู่ต้องคุ้มครองอาจารย์ไปถึงแน่
ก็แล้วถ้าอาจารย์ท่านหลีกที่หน้าท่านแล้วไล่ไปล่ะแล้วจะทำยังไง
เฮ้ย อย่าอย่าอย่า เฮ้ยคือเออข้าเออเออเฮ้ย
อื ม
โอ้ยจะไม่ไหวแล้ว
นักบวชน้อยเชื่อฟังข้าดีกว่านะ
โอ้ยไม่ไหวแล้วไม่ไหว อุ้ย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 
อยู่ที่นี่น่ะเสพสุขเงินทองกับข้าแบบนี้จะดีกว่านะ
อุ้ยเฮ้ย
อะไรกันเนี่ย
รีบออกไปเลยนะออกไปจากห้องเลยมันกันเข้าไปเกรงใจแล้ว
ฮะ
เฮ้ย